รวยกันเข้าไปฮายเปิดเลขธูปปวดใจกระดิ่งตกใส่รถป้ายแดงส่องทะเบียน มาแล้วเธอยังทันไหมเลขเด็ดรวยกันเข้าไปฮายอาภาพรเปิดเลขธูปตรงกับเลขดังไปอีก เผยเรื่องปวดใจกระดิ่งเพิ่งซื้อมาตกใส่รถป้ายแดงเผยทะเบียน ก่อนวันหวยออกงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกลูกทุ่งดังสายมูดวงเฮงฮายอาภาพร มาตามนัดแฟนหวยโพสต์คลิปจุดธูปเลขเด็ดพร้อมแคปชั่นว่ามาแล้วแล้วมาแล้วเธอมาแล้วดูให้จบคลิปนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาภาพรนครสวรรค์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาภาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไฮอาภาพร โดยขณะจุดธูปไฮเล่าว่าไปซื้อกระดิ่งมาแขวนหน้าบ้านแล้วเพิ่งเอาลูกสาวรถออกจากอู่ เพราะเอารถไปทำสิบกว่าวันทะเบียนป้ายแดงพร้อมบอกเลขทะเบียนป้ายแดงเป็นภาษาอังกฤษว่า สี่พันยี่สิบสอง แล้วกระดิ่งร่วงใส่เพิ่งสองวันเพิ่งไปเคลมมาปวดใจมากแต่จริงๆรถได้ป้ายดำแล้วทะเบียน ห้าพันสามร้อยห้าสิบสาม รวมกันเป็น แปดสิบแปด มันจะออกเลขอะไรไปตีความหมายกันเอาเอง